วิเคราะห์กราฟทองวันพฤหัสที่ 11 นะครับ ก็ทองเมื่อวานได้มีการดีดขึ้นนะครับแต่เช้าเลยเนาะ ขึ้นไปตรง 86 นะครับ แล้วก็ ดิ่งลงมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ คือเทรนด์น่ะยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ แต่ว่ามันได้มีการทำ high ที่ต่ำลงแล้ว ถ้ามีการทำ high ที่ต่ำลงเนี่ยแสดงว่าตอนนี้ sideway ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับให้ระวังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันมีโอกาสที่จะลงมาชนสามเหลี่ยม แบบนี้ เนาะ เทรนด์ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นเนาะให้เน้น buy นั่นแหละ แต่ว่าอาจจะ buy ระยะสั้นเล่นสั้นดีกว่า ถ้าเกิดว่าเทรนด์ยังไม่ชัดเจนนะครับหมายถึงว่าถ้าเป็น sideway อย่างเงี้ยมันอาจจะขึ้นไปแป๊บเดียว ลงมาแป๊บเดียว เพื่อชนกรอบสามเหลี่ยม แล้วเมื่อไหร่ทะลุเนี่ย ค่อย buy ใหม่นะครับตามเทรนด์ใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มันเกิดเปลี่ยนเทรนด์นะครับ เกิดเปลี่ยนเทรนด์ต้องทะลุมา ลงทะลุ ต่ำกว่า low นี้นะ ถ้าเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาลง ถึงตัดสินใจ sell ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เน้นแบบว่า เล่นสั้นนะ เล่นสั้นคือให้ควรให้ทะลุ sideway สามเหลี่ยมในกรอบนี้ก่อน ถึงค่อยตัดสินใจนะครับ เมื่อวานได้มีการ ย่อ buy ไปแล้วนะครับ อย่างเต็มที่เลยนะ วันนี้ก็ ต้องดูนะครับว่าจะไปทางไหนเนาะแต่ว่ายังเน้นอิงเน้นเทรนขาขึ้นตามเทรนใหญ่นะครับ